สวัสดีครับพบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับจากเว็บน้องไอทีดอทคอม นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าพักหน้าจอนะครับในตัว Windows 7 นะครับสำหรับคนที่ใช้งานตัว Windows 7 อยู่นะครับแล้วต้องการ ตั้งค่าพักหน้าจอนะครับเมื่อเราไม่ได้ใช้งาน หรือว่าไม่ได้ขยับเมาส์นะครับให้มันพักหน้าจอจะเป็น ไม่ว่าจะให้เป็นดับไปหรือว่าให้มีอะไรวิ่งๆนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับว่าเราจะตั้งค่ายังไงกันบ้างนะครับก่อนอื่น ที่หน้าจอของตัว Windows 7 นะครับให้เราคลิกขวานะครับคลิกขวาตรงที่ว่างๆนะครับ ตรงที่ว่างๆไม่มีอะไรก็คลิกขวาแล้วก็เลือก Personalize นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Personalize นะครับ มาดูในส่วนของScreen Saver นะครับตรงนี้นะครับ ตรง Screen Saver ตรงฝั่ง ขวานะครับคลิกเข้าไป คลิกเข้ามาเสร็จเราจะเห็นในส่วนของ Screen Saver นะครับตรงนี้ค่าเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นในส่วนของ None นะครับตรงนี้เราจะมาดูในส่วนของตั้งค่า Screen Saver ก่อนนะครับในส่วนของการตั้งค่าพักหน้าจอนะครับตรงนี้เราจะเลือกได้นะครับว่าจะมีรูปแบบไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคเป็นข้อความนะครับเราสามารถที่จะ ตั้งตัว อักษรได้นะครับ แล้วก็ปรับความเร็วอะไรเงี้ยก็เราก็ปรับเอาเองนะครับลองเล่นกันดูนะครับ รูปแบบการหมุนอะไรเงี้ยวิธีการมาก็เป็น หน้าจอดำๆนะครับไม่มีอะไรอันนี้ก็จะเป็นลูกบอลนะครับ ก็เลือกเอานะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับเราต้องการแบบไหนนะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็จะ บอกว่าให้เล่น กี่นาทีนะครับ ให้เล่นหน้าจอเนี่ยกี่นาทีแล้วก็ให้ log off นะครับถ้าเกิดเราเลือกถูกไว้นะครับ หลังจากที่พักหน้าจอไปเนี่ย แล้วเรามาขยับเมาส์เนี่ยมันจะให้ log on นะครับก็คือเป็นการ log in sign in เข้านะครับสำหรับคนที่เหมาะกับคนที่ตั้ง username password ในการเข้าใช้ตัว Windows นะครับ ก็ติ๊กไว้นะครับพอขยับเมาส์ปุ๊บมันก็จะให้ถาม password นะครับให้ log on อีกทีนะครับ ส่วนที่ต้องดูเพิ่มเติมนะครับที่จะแนะนำ ขั้นตอนต่อมาก็คือในส่วนของ power management นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่า ว่าจะให้หน้าจอดับหรือไม่แล้วก็ให้ sleep mode ไหมอะไรเงี้ยนะครับ พอเข้ามาที่หน้านี้นะครับจะเป็นในส่วนของpower option นะครับให้เราเลือกในส่วนของนี่นะครับ ดูว่าเราเลือกหัวข้อไหนอยู่นะครับแล้วก็เลือกทางฝั่งขวามือนั้นๆนะครับ ในที่นี้ก็เลือกเป็น Change Plan นะครับคลิกที่ Change Plan Setting นะครับคลิกมานะครับ ส่วนหัวข้อแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับ ว่าจะให้ดับกี่นาทีนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ปกติก็เลือกเอานะครับ ถ้าเกิดจะไม่ให้ดับเลยก็คือเลือก never นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็คือเข้าสู่ sleep mode นะครับ ก็จะเลือก never ไว้หรือว่า 30 นาที 45 นาทีอะไรของเราก็ว่าไปนะครับสำหรับใครที่อยากให้ดับเลยนะครับ ก็ให้เลือกnever ไว้นะครับ แล้วก็ตรงเพิ่มเติมนะครับ จะมีในส่วนของที่เป็นสำหรับใครที่เป็นโน้ตบุ๊กอยู่นะครับ ก็จะมีแยกเป็นส่วนของ ขณะเสียบปลั๊กหรือว่าขณะ on แบตเตอรี่นะครับ ก็จะต่างเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าการตั้งค่าก็เหมือนกันนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับอันนี้สัก30 นาทีนะครับ แล้วก็สำหรับถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงก็คลิกที่ปุ่ม Save นะครับ Save Change ทีนี้ก็ปิดหน้าต่างได้เลยนะครับ ตรงนี้ลูกบอลนะครับ เราสามารถ preview ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปบอลนะครับ อย่างนี้นะครับ ลูกบอล ถ้าเกิดเราตั้งลูกบอลก็จะมีลูกบอล พอเราขยับเมาส์ปุ๊บ มันก็จะขยับเมาส์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองมาเลือกนะครับ on นะครับ ก็คือให้มันถาม username password นะครับ ก็ preview นะครับ ลองขยับเมาส์นะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลานะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ อันนี้อาจจะทำให้ดูไม่ได้เรื่องไอ้ตรง log on นะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด apply กันดูนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ ลองไปปรับใช้งานกันดูครับว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เลือกกันดูนะครับ ไม่ทำให้ Windows เสียหายนะครับ ตั้งค่าได้ตามใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ครับสำหรับการแนะนำเบื้องต้นการใช้งานตัว ตั้งค่าในส่วนของพักหน้าจอในตัว Windows 10 นะครับสำหรับคลิปนี้ถูกใจก็อย่าลืม ชอบก็อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆถ้ามีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ นะฮะ ก็ลากันไปแล้วครับผม สวัสดีครับ